กล่องอ่าอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตทีวี box พี่น้อง ที่พาพี่น้องว่า มาติดตั้งลองเบิ่งครับ ติดตั้งไว้ เบิ่งทีวีครับพี่น้องเบิ่งทีวีเบิ่งหนังฟังเพลงครับ โดยใส่ของ Infosat ครับ โอ ที ที ขีด เค หนึ่งหกแปด ครับ นี่ครับ กล่องกล่องตัวนี้ครับ จะได้รับสัญญาณ Wi-Fi ครับผม เบิ่งได้ทั่วโลกครับ นี่ครับ เบิ่งสดก็ได้พี่น้อง อ่าต้องใส่อ่าสำหรับใส่กับไอ สัญญาณ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตนะครับเด้อตัวนี้ อ่าในกล่องนี่ก็ ในกล่องนี่ก็สิมี ของมาให้นะครับ อืมเปิดออกมาสิมีกล่องนี่ครับ กล่องตัวนี้ มีกล่อง กล่องแปลงสัญญาณครับจากเน็ตเป็นไอ้พวกรับ เป็นพวกทีวีครับเบิ่งหนังฟังเพลงครับพี่น้อง นี่ครับ เค หนึ่งหกแปด ครับ แต่ก็มีรีโมทครับอันนี้ผมใส่ผมใส่ถ่านมาแล้วครับ ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วก็มีสาย อ่า สายสัญญาณครับ สายสัญญาณต่อต่อตัวนี้กับทีวีครับพี่น้อง กับมีอะแดปเตอร์ เนี่ยครับเอามาให้ กามีสายเสารับสัญญาณครับ Wi-Fi ครับเนี่ยเสา เสาสัญญาณรับ Wi-Fi ครับพี่น้อง ที่มาต่อใส่เอทีวีครับนี่ อ่ามันบ่มีสมาร์ททีวีครับ การติดดาวเทียมก็ยากอีกครับขึ้นหลังคา อ่าผมได้ใส่แผงครับใส่แผงนี่นี่ นี่มันรับได้แน่บ่ได้แน่ครับพี่น้อง ใส่แผงดิจิตอลครับนี่ซื้อมาขึ้นพุแง่หมุนหน้าหมุนหลังอยู่ครับ มันได้เบิ่งได้แน่บ่ได้แน่ บางทีลมมามันกับปิวมันมันแผงบ่แน่นครับรำคาญครับพี่น้อง ก็เลยใส่ไอ้ ตัวนี้แทน ของ Infosat นะครับ เดี๋ยวผมถึงมาลองเบิ่งว่า มันเป็นยังไงโดยการใส่เน็ต เน็ตผมนี่เป็นเน็ตซิมครับซิมเน็ตซิมเน็ต อ่าที่ไปใส่น้ำไห้น้ำหน้าก็ได้ครับผมซิมเน็ตนี่ คันมีโซลาร์เซลล์ก็ไปใส่ก็ได้ผมซื้อมาใส่ลองเบิ่งซิมเน็ตมันสีแห้งสำไรครับ ซิมเน็ตตัวนี้ ตัวนี้ผมใส่ซิมเน็ตของยี่ห้อนี่ครับนี่ยี่ห้อ นี่ยังใส่อยู่ครับ เอาเน็ตเอาเอาซิมเน็ตของ NT ครับ เอาเน็ต N NT มาใส่ ใส่ไอ้ไล่ไล่ปีครับเก้าร้อยบาทครับ NT เบิดปีอะครับเก้าร้อยครับ ซิมเล่นเน็ตได้ดังเดียวแล้วครับ NT นี่ มันสิมีแต่อยู่ในเมืองครับผม คันห่างออกจากประมาณจากเสาสัญญาณประมาณกิโลหนึ่งเนี่ยมันสิรับบ่ใครได้ครับ ของ NT อันนี้อยู่ประมาณสัก เจ็ดร้อยเมตรครับเก้าร้อยเมตรได้อยู่ครับนี่รับได้อยู่ก็แห้งเติบอยู่ครับ เดี๋ยวผมสิมาลองเบิ่งกับไอ้ Infosat ตัวนี้ว่ามันสิเป็นยังไงนี่เบิ่งได้บ่ครับ หลักสัญญาณตัวนี้ อ่าเขาว่าเบิ่งได้ทั่วประเทศครับทั่วโลกไม่เป็นทั่วประเทศทั่วโลกพี่น้องพูดนะ ไอ้ฝากนี่ สิเบิ่งประเทศได้มันสิมีกดอยู่ครับเดี๋ยวผมผมเสียบ ต่อ ต่อเขาไปลองเบิ่งก่อนครับผม โดยเสียบทางพีแล้วนี่ อ่า Wi-Fi Wi เน็ต Wi-Fi น่าจะเสียบข้างนะครับนี่ นี่หู้หู้นี่ครับ สายเสานี่ครับ เสาตัวนี้ ตัวนี้ เอช ดี อ่า H อ่า เป็น เอช ดี ครับตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเสียบเสียบสายลงนะครับผมผมต่อสายเขาทีวีลองเบิ่งกัน เนี่ยครับ ผมต่อเขา ยู เอส บี ครับสายไอ้ ตัวรับ Wi-Fi ครับสัญญาณ Wi-Fi ครับนี่เขาข้างเลยครับ อันนี้ฟินนี่ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับผม นี่สายนี่สายเดียวครับทั้งภาพทั้งเสียงครับไปน้ำกัน มาเสียบเขาดี เอช ดี เอ็ม ไอ ของสองสองที่หนึ่งครับของทีวีเท่านี้แหละครับผมเดี๋ยวผมก็สิเสียบปลั๊กทีวีของกัน อ่าเสียบปลั๊กทีวี แล้วก็เสียบปลั๊กของไอ้อะแดปเตอร์ตัวนี้ครับ อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ครับมองหูเสียบครับ หูเสียบอะแดปเตอร์ นี่ครับสวิตช์กดปุ่มเปิดปิดเปิดอยู่นี่ครับ อ่ะลองเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กลองเบิ่งพี่น้องเสียบปลั๊กลองเบิ่ง เนี่ยครับต่อต่อสายแล้วครับ เสียบปลั๊กทีวี อ่าเสียบปลั๊กครับผม นะครับเสียบปลั๊กแล้ว ขึ้น เดี๋ยว กดปุ่มครับกดปุ่มกดปุ่มนี่ครับเปิด นะครับสัญญาณ Wi-Fi จอขึ้นมาแล้วครับผม เลื่อนนี้เนาะแล้วก็กดปุ่มโอเค นะครับ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง เลือกซ่องให้มันถือนะครับเลือกซ่องอ่ามองมองหู้เขาเสียบครับผม หู้เสียบอยู่อยู่ข้างหลังนี่ครับ ให้มันขึ้น เอช ดี เอ็ม ไอ ครับไม้ไอ้ไอ้ซ่องเหล็กหนึ่งครับผม นี่นี่ นี่กระสันมันสิรับ สัญญาณบ่ถือครับ นี่ผมเสียบซ่องนี่ หน้าจอทีวีก็ต้อง ปลั๊กให้มันเข้าเข้ากันครับนี่ Infosat ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ที่ที่มันขันได้มาไหมครับมันจะอัพอัปเกรดเจ้าของครับ ดาวน์โหลดอัปเกรดเจ้าของที่นี่ อ่าผมได้ทดลองมาแล้วให้ร้านเพิ่น เสื่อมอัปเกรดให้ครับมาปุ๊บมันก็เลยว่าอัปเกรดให้ครับผมเหลือแต่ Wi-Fi อยู่เนาะ Wi-Fi นี่ ของรีโมทของของ Infosat ครับ กดคำว่า Wi-Fi อยู่ในนี่ครับ อ่า กดนี่ครับได้หน้าจอมั่งสิแล้วพี่น้องมาเสียบมีไหมครับ กด Wi-Fi อยู่น้อง นี่สีปุ่มสีส้มนี่พี่น้องนี่ นี่นี่ปุ่มสีส้ม Wi-Fi กดกดเลยครับ มันเสียให้เราเลือกครับผม Wi-Fi Wi-Fi อ่า ไอ้ตัวนี้เลือก Wi-Fi กดโอเคไปครับ อ่าขึ้นมาแล้วครับนี่ เป็น Wi-Fi นะครับ นี่ตัวแรกครับผมกดโอเคแล้วพี่น้อง แล้วก็ใส่ password ครับเดี๋ยวผมใส่ password กันครับผม ครับ เข้ารหัส Wi-Fi แล้วครับผม อ่าที่นี่ก็เข้าเอ่อเลือกเครือข่าย อ่ากดออกไปครับพี่น้อง กดเมนูครับ กดเมนูออก นะครับเข้ามาหน้าเมนูตัวนี้แหละครับผม อ่า Wi-Fi ขั้นต่อถูกต้องครับมันจะขึ้นหน้านี้ครับ ป้อน Wi-Fi เข้าไปครับกดอ่ากดเมนูออกมาครับผมกดปุ่ม ก็ปุ่มปุ่มใกล้ๆไอ้ กลางๆนี่ครับ นี่คำว่า เอ็ม ยู ครับผมนี่ตัวนี้ ใต้ปุ่มสีเหลืองครับพี่น้อง กดออกมาแล้วถึงขึ้น Wi-Fi ครับเห็นไหมครับ นะกาวัดไอเสื่อมต่อกันนี่แหละครับกับ Wi-Fi ครับพี่น้อง ทีนี้เขาสิมาเบิ่งทีวีครับ ทีวี เมนูนี่ สิเลือกได้ครับ เขาสิเลือกเล่นเอียง YouTube ก็ได้พี่น้อง พวกหนังครับพวกหนังซีรีส์ครับ พวก เอ็ม สาม ยู เอียงพวกนี้ก็ได้ครับผม ไอ พี ที วี อ่าพวกมีเดียครับ เข้ามาเมนูเข้ามาเมนูแรกครับผม เมนูแรก Infosat ครับ กดเข้าไปเลยครับกดมองกลางๆครับ โอเคเข้าไป
พังผืดทุกอย่างนะทำให้แกเดินลำบาก
สิเป็นใน
ลูกก็ไม่มีนะอยู่กันสองคนตายายล้มไปหนึ่ง
นี่ครับ อินเทอร์เน็ตอ่าซิมเน็ตครับพี่น้อง
คนหนึ่งก็คือต้องดูแลทั้งชีวิตนี่คือแกโชคดีแกได้สามีดี
ครับ กับเบิง ครับเบิงหน้าเมนูครับกดปุ่มกลางครับผม
อยู่แบบเวรแบบกรรมอ่ะ
เขาสิเลือกช่องใดครับพี่น้อง
อันตรายนะใช้ชีวิตลำบากอีกนะ
พี่น้องสิเลือกช่องใดก็เลือกเอาครับ
จน ต้องบอกว่ายายเย็นเป็นคนที่กินอะไรยากมากมีคนแนะนำให้กินไม่เชื่อ
ช่องเจ็ดช่องสาม ช่องโมโน่พี่น้อง
จนรับประทานอัลติเมทคอยแกบอกว่าใส่เองโดยที่ไม่ต้องใช้ช้อนคนเลยนะแป๊บเดียวละลายเลยที่สำคัญไม่มีกลิ่น
นะครับ ขันออกไปออกกดเมนูครับ
แกทานได้จน
กดเมนูออกไปใหม่ครับพี่น้อง กดปุ่มนี้ครับ กดเมนูเลือก ไล่ครับพี่น้อง ทีวีไล่ไล่ทีวีพี่น้อง อ่าคนไทยถอดสดครับมันจะมีเวลาบอกอยู่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นช่องทีวีกันครับ มันมันเป็น อ่า
จะฉลองทั้งที
โปรแกรมที่เล่นสดพี่น้องเลย
จัดเลย เค เอฟ ซี Double Bucket จัดไก่ทอด
เป็นเรียลไทม์ครับ
โฟร์โมสโอเมก้ามี ดี เอช เอ เพิ่มขึ้
กด
น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเมก้าสามหกเก้า
กดเมนูออกไปครับ อ่ามาสปอร์ตลองเมืองพี่น้อง สปอร์ต พวกกีฬาครับ กำลังโหลดอยู่พี่น้อง อันนี้ นี่ครับ จะเป็นรายงานผลครับพี่น้อง ที่เราจะเปิดเบิ้งลองเบิ้งกันได้ครับ อ่า ตัวใดเป็นตะเบิ้งได้นะครับก็เลื่อนเอาพี่น้อง เลื่อนไป อ่าบ่ายโมง ตอนนี้เป็นบ่ายโมง ต้องเปิดเบิ่งกันเลยครับผม อันนี้จบเกมนะครับ ถ่ายทอดไปแล้ว คันถ่ายจบเกมนี่ก็ สิแจ้งว่าจบแล้วครับผม เนี่ยครับ อันนี้ อันนี้สิแจ้งว่าไงครับตอนนี้ก็จบเกมแล้วพี่น้อง จบเกมหมดแล้วครับ สกอร์ขึ้นแล้วครับลองเบิ่งศูนย์ศูนย์นี่ครับ จบเกมหมดแล้วพี่น้องนี่ อืม อันนี้ถ่ายทอดสดนะครับเด้อ อ่ามันจะไม่เวลาบอกอยู่ครับผม ก็ซึกว่ากระทาย ตีห้าหกโมงสิครับ อันนี้ เวลาบอกตีสามครับ อันนี้ บอกแก่งเวลาเลยครับ อันลองกดเบิ่งครับ นี่ยังยังว่าท่านเริ่มครับนี่ อ่าเที่ยงคืนสี่สิบห้าครับวันที่สิบสามครับจังสี่จังสี่เตะกันครับ ยังสิเบิ่งได้พี่น้อง คันกดเบิ่งนี่มันสิขึ้นว่ายังยังบ่ทันได้เริ่มครับผม นี่อันนี้ไลฟ์สด อ่ากดของเมนูออกครับ อ่ามาหน้า YouTube ก่อนพี่น้อง กดเข้าหน้า YouTube พี่น้องสิเบิ่งหยังครับเลื่อนครับแบบบ่มีโฆษณาครับผม เอ่อค้นหากดปุ่มสีเขียวครับ นี่ครับค้นหากับพิมพ์เข้าไปเลยครับผม สิค้นหาสิเบิ่งหยังครับคันออกนะครับเด้อ ออกมา exit ออกครับผม ปุ่มปุ่มข้างนี่ครับมันเป็นเมนูด้วยครับบัดนี้ exit ออกข้างนี่ นี่ นี่ครับ อันนี้ YouTube ครับ ครับ มีเลือกหลายครับผมเลื่อนมาเบิ่งอ่า movie ครับ movie แหม movie ตรงแดงครับ มันสิมีหนังให้เลือกหลายครับพี่น้อง อ่าเลือกเข้าไปอันแรกเลยครับ ลองเบิ่งว่ามีเรื่องใดเนี่ยครับผม ปีสองพันยี่สิบสี่กันนะลองเบิ่งครับลองเบิ่งปีสองพันยี่สิบสี่เบิ่งได้อีหลีบ่ คุณแม่ป่วนไข้ครับ นี่มันขึ้นอยู่นี่ อันนี้เป็นเน็ตของซิมเน็ตครับผม สิบอ่าครับ ก็เบิ่งได้อยู่ครับผม ออกไปครับ กดเมนูอ่า exit ออกไปครับ สิเลือกหนังเรื่องเรื่องใดก็ได้พี่น้อง หนังใหม่ๆเข้ามาครับนี่ปีสองพันยี่สิบสี่ อ่าสองพันปีนี้ครับหนังปีนี้ครับเลือกเบิ่งเอาครับพี่น้อง แต่อ่าคันเปิดเบิ่งหลายๆมันสิติดลิขสิทธิ์ครับเดี๋ยวผมบอกไปก่อน อ่ามาซีรีส์ครับหนังซีรีส์ครับพวกมักซีรีส์ครับ มาเบิ่งหนังซีรีส์สิเอาไทยหรือ หรือซีรีส์ภาคไทยครับเกาหลีครับ มีให้เลือกครับผม อ่าเรื่องของไทยลองเบิ่งครับ มีเรื่องใดๆครับนี่ ทิชานี่ก็มีครับ ทิชา อ่า มีมีหนังมีแต่หนังใหม่ๆครับซีรีส์หนังใหม่ๆครับหลายหลาย หลายเรื่องอยู่ครับผมนี่หนังไทยครับ exit ออกไปพี่น้อง ถ้าหนัง เกาหลีครับหนังเกาหลี เราเบิ่งหนังเกาหลี นี่ครับ การ คันว่าจบแล้วคือสายหนังจบแล้วนะครับผม นี่ สิมีตอนหนึ่งตอนสองจน จนจบเลยครับผม แล้วตัวนี้จะปิดเครื่องสิว่าบันทึกนะครับต้องมากดอ่าตอนตอนเอาเองครับพี่น้อง จะเบิ่งตอนในการเลือกเอาครับ สีสานแน่จังหน่อยครับเพราะว่ามันเป็นไอ้เน็ตเน็ตซิมเป็นซิมเน็ตพี่น้อง Wi-Fi ซิมเน็ต ความเร็วกับพอมันกับเบิ่งพอเบิ่งได้ครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วของค่ายนี่ครับ นี่จังสีครับ อาจจะสะดุดจังหน่อยครับ นะครับ มีหนัง หนังหลายเรื่องครับซีรีส์ เอ็ม สาม ยู เมื่ออ่าพวกนี้สิเป็น อ่าเป็นไอ มีรหัสเข้ามาครับมีสตรีมสตรีมสดอีหยังเนี่ยครับเอามาใส่เอามาใส่เบอร์ไวเว็บตัวนี้ครับผม ตัวนี้ ออกไปครับ เข้าไปเมนู หน้าสีมีซ้ำเนี่ยครับขนาดเมนู อัปเดต อันนี้ไม่ได้อัปเดตครับ กดออกไปครับ พี่น้อง กล่องนี้ว่าเป็นธรรมดาเลยครับ กล่องนี้มันสิ มีพิเศษครับเมนูหนึ่งครับเมนูอยู่ในนี้ แต่เขาเอาเอาขึ้นมาให้ครับพี่น้อง มันเป็นหนังเอ่อเป็นหนังผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านกำนัน หรือลูกบ้านก็ได้ครับ สิเบิ่งครับพี่น้อง แต่ว่ามันอ่า จังได๋ก็ทักมาครับ ทักมาเบิ่ง คันใส่ผู้ใดใส่กล่องนี้ครับมันมีพิเศษอยู่พี่น้อง ทักมาถามลองเบิ่ง มันพิเศษจังได มันมันจะมี รหัสเข้าอยู่พี่น้อง คันเบิ่งปกติจังซี่มันบ่มีนะครับผม คันเข้ารหัสปุ๊บมันสิอีกเมนูหนึ่งเด้งขึ้นมาพี่น้อง คันปิดเครื่องมันก็สิหายไปครับ ทักมาครับ พิเศษจังได สำหรับกล่องนี้นะครับเด้อ กล่อง Infosat ตัวนี้ นะ เนี่ยครับคุ้มครับคุ้ม เบิ่งเบิ่งที่ออกทีวีครับเบิ่งหนังซีรีส์เบิ่งหนัง เบิ่งอยู่จอ YouTube ครับผม กล่องเดียวนี่จบพี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปติดดาวเทียมให้มันยากพี่น้องเมื่อยปีนเสามันยาก ซื้อกล่องเดียวเสียบสองหม่องครับ สามกับเสียบปลั๊กไฟพี่น้อง จบเลยครับ นี่แหละครับ เป็นกล่องกล่องอัดไอ้กล่องพิเศษจังหน่อยผมว่าดีก็ เจ้าอื่นอยู่ครับผมว่า เอ่อ Android นี่ก็ซ่าอยู่ครับของกล่อง Android ที วี นี่ก็ซ่าผมเคยใส่อยู่ท่าสิขึ้น แล้วก็ เบิ่งได้แต่ทีวีอย่างเดียวครับ YouTube กับ เบิ่งได้อยู่ดอกแต่ว่าอันนี้สิหลายกว่าครับมีหนังมีหยังให้เบิ่งครับหลาย เดี๋ยวพี่น้องอยากพูดกับทักมาครับผม วันนี้ขอ ลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ